สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Team Review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องพ่นแอลกอฮอล์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ ก็เราก็จะเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาแอลกอฮอล์นะคะ มาเทใส่ในนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวเครื่องนะคะ ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนให้ได้ยินเสียงนะคะ แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะคว่ำนะคะ เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบนี้เลย วิธีการเปิดนะคะ เราก็จะกดปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เลย ก็จะออกมาเป็นละอองแบบนี้นะคะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการปิดนะคะ ข้อดีของเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็พกพาง่ายด้วย ประหยัดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไอน้ำที่พ่นออกมาก็คือเล็กมากๆนะคะ เป็นละอองที่เล็กมากๆเลย ซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ เข้ากับมือไปเลย ในกล่องนะคะก็จะมีสายชาร์จมาให้เราด้วยนะคะ ที่ชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ